สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธี หาตัวล็อกนะครับผม ของรุ่นตัวล็อกธรรมดาแบบไม่มีปุ่มรีเซ็ตนะครับ ถ้าเราลืมรหัสหรือว่า ตัวสนามบินหมุนเลขของเราแล้วมันเลขมันเคลื่อนนะครับ ก็วิธีการ ใช้การดูแกนนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ลืมไปแล้วนะครับ เลขอะไรก็ นึกไม่ออกแล้วนะครับผม วิธีหานะครับ ให้มาดูด้านล่างของตัวล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยว อย่างนี้นะครับ ให้เราดู ตัวแกนของมันนี่นะครับนี่นะด้านล่างนี้จะมีบุ๋มลงไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย นี่ฮะมันจะบุ๋มลงไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้คือเรียกแกนมันนะครับผม วิธีหาก็คือ หมุนหาแกนที่บุ๋มลงไปอย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าไม่เจอมันจะเรียบๆอย่างนี้นะครับ ก็หมุนหาดูนะครับลองหมุนดูหมุนไปทีละหลักนะครับ จนกว่าแกนมันจะ หมุนมาให้เราเห็น นี่นะฮะเห็นแล้วฮะเห็นไหมฮะ มันจะบุ๋มลงไปเป็นแกนสีดำๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สมมุติอันนี้เรายังไม่เห็นนะครับ หลักแรกเราเจอแล้วนะครับเราก็ค้างไว้ที่เลขเนี่ยเราได้เลข4นะครับ โอเคหลักที่2เราก็หาเหมือนเดิมครับหาแกนที่มันบุ๋มลงไปอย่างนี้นะครับ หมุนไปทีละหลักครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ ได้ที่เลข3นะครับ แล้วก็หลักสุดท้ายก็หาเหมือนเดิมครับ โอเคอันนี้ได้แล้วครับ ได้ที่เลข0นะครับ ก็เวลาหันแกนนะครับ แกนเนี่ยบางทีมันจะเห็นเหลื่อมๆได้นะครับสมมุติไปทางนี้เราก็ยังเห็นแกนอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ถ้าเราจะเอาแกนไปเฉียงไปทางขวาเนี่ยเราต้องเอาให้เหมือนกันทั้ง3หลักนะครับหรือว่าถ้าแกนมันอยู่กึ่งกลางได้เนี่ยก็จะดีนะครับนี่นะฮะ ให้เห็นแกนตรงกลางอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ อย่างนี้นะครับเราเห็นแกนมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ1 2 3อันนี้เห็นแกนนะครับ อย่างนี้ไม่เห็นแกนนะครับ อย่างนี้เห็นแกนนะครับ นี่ โอเคพอเราได้แกนแล้วเนี่ยเราก็ดูเลขที่เราได้นะครับ ตอนนี้เราได้เลข430นะครับ วิธีหานะครับมันเวลาเราได้เลขเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่นะครับเปิดไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ วิธีหาให้ไล่ไปทีละหลักนะครับ อย่าง4เนี่ยเราจะไล่ขึ้นไล่ลงก็ได้นะครับผมไล่ลงแล้วกันนะครับ4เนี่ย เราก็ไล่เป็น3นะครับ3ไล่เป็น2นะครับ0ไล่เป็น1 0ไล่เป็น9นะครับไล่ลงนะครับ ไม่ได้ครับพอไล่ไปทีละหลักแล้วเปิดดูนะครับอันนี้ไม่ได้ไล่ไปอีกครับ ไล่ทีละ1นะครับ3เป็น2นะครับ2เป็น1 9เป็น8ก็ยังไม่ได้นะครับ 1เป็น0 8เป็น7โอเค ได้แล้วครับเนี่ยไล่ไปทีละหลักนะครับ ไล่ทีละ1 1 1นะครับ อย่าไล่สลับกันนะครับ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณครับ